บอกว่าอาจารย์ครับ <coughs> ช่วยสรุปข่าวดิไอคอนได้ไหมครับว่าตอนนี้เหตุการณ์ก็ไม่มีอะไรเนี่ย ก็เมื่อวานนี้เขาก็ออกหมายจับ ก็จับมาก็18คนก็มามอบตัวหมดภายในเมื่อวาน แล้ววันนี้ก็ส่งศาลฝากขัง17พอเขาให้ปากคำพรุ่งนี้ก็ส่งศาลฝากขัง แล้วก็มินกันแซมเนี่ยยื่นประกันแต่ศาลไม่ให้ประกันยื่นประกันคนละ2 ล้านศาลไม่ให้ แล้วอยู่ในคุกหมดเลย17อีกคนหนึ่งก็อยู่ที่กองปราบกำลังสอบปากคำอยู่ เพราะว่าบอสพอลบอกว่าเขาต้องการสอบอีกเขามีความประสงค์จะให้ปากคำเพิ่ม มันเป็นเรื่องของการเมืองแหละ เพราะว่าก็มีผู้ชายอ่ะที่แบบใส่หน้ากากใส่แว่น แล้วก็ดัดเสียง มากล่าวหาว่าบอสพอลเนี่ยจ่ายเงินให้เทวดาสมัยปี61ถึง65เป็นแสนล้านแล้วตอนนั้นเทวดาที่เป็นรัฐบาลอยู่ก็3 ปอไงประยุทธ์ประวิตรแล้วก็ป๊อก ตอนนี้มันก็เลยแบบว่าเขาคนก็เลยสงสัยว่าอ้าวทำไมคดีนี้รวดเร็วมากก็เพราะว่าเป็นการเอาคืน ของการเมืองเป็นการเมืองเข้ามาเกี่ยวแล้วก็คือพรรคเพื่อไทยเขาเป็นรัฐบาลอยู่นี่อุ๊งอิ๊งเป็นนายกใช่ไหมเขาก็เอาคืนเพราะว่าทางฝั่งประวิตรก็มีการส่งคนไปร้องเรียนจนเศรษฐา ต้องหลุดออกจากนายกแล้วนี่อุ๊งอิ๊งมาเป็นก็เอาให้ทนายของ พุทธอิสระไปยื่นศาลรัฐธรรมนูญให้อุ๊งอิ๊งออกจากการเป็นนายกแต่ว่าศาลยังไม่ได้ตัดสินอะไรนะก็เป็นปีแหละกว่าจะตัดสิน ทีนี้เขาก็เลยเอาคืนไง เอาคืนเพราะว่าแล้วก็มันมีคลิปที่สามารถที่ว่าเขาบอกไม่ใช่เสียงเขานะเป็น AI ตัดต่อแต่ว่าพอดีพออ่ะมันเสือก มาออกรายการแล้วพูดว่าใช่เสียงมันไง แต่มันไม่บอกว่าคนนั้นเนี่ยเป็นใครไง มันก็เลยแล้วมันเสียงไอ้พอมันชัดก็เป็นไอ้พอปล่อยพอดิไอคอนปล่อย มันเป็นการ discredit แล้วตอนนี้ก็ประยุทธ์ประวิตรอะไรตัด จบสวิตช์3 ปอ ตัดสวิตช์3 ปอใช่ไหม ก็3 ปอก็ไม่มีอำนาจแล้วตอนนี้ไม่มีอำนาจ มันก็เป็นการเมืองเนาะ ไอ้พวกที่ออกมาแฉมันก็อยู่พรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งอ่ะ เขาก็ต้องการกำจัดไง กำจัด3 ปอ แล้วตอนนี้3 ปอไม่มีอำนาจแล้ว แล้วประวิตรก็โดนทำลายจนสะบักสะบอมเลย เขาเรียกเอาคืนไงยุทธการเอาคืนไง มันมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวแหละ ตอนนี้ ไอ้เนี่ยไอ้ตัวไอ้พอว่ะ มันมีความสุขมากเลยไม่เห็นนะเมื่อวานมันยิ้มกินแล้วมันรู้ว่าถ้ามันอยู่ข้างนอกมันต้องโดนเก็บ ไปอยู่ในคุกดีกว่าอาจจะปลอดภัยกว่ามันคิดอย่างนี้ไงแต่ก็ไม่แน่ถ้าเป็นในคุกอาจจะติดเชื้อกระแสเลือดตายในคุกก็ได้พอ แต่มันก็พอใจแล้วแหละ เพราะว่ามันสร้างสตอรี่ขึ้นมาไงว่ามันน่ะ เป็นพนักงานสืบอะไรแต่แท้จริงเนี่ยมันทำงานขายตรง ตั้งแต่แอมเวย์แล้วมากิฟฟารีแล้วก็มาเจอเน่แล้วก็มาเนี่ยมาตั้งบริษัทเอง เอาพรรคพวกมันกลุ่มพวกมันเนี่ยคือเก่งหมดเลยในการขายตรงมีประสบการณ์เนี่ย เป็น10 กว่าปีอ่ะแล้วก็มาเปิดบริษัทเองไง แล้วก็วันนี้อาจารย์ออสรองศาสตราจารย์อ่ะ <coughs> อาจารย์ออสอ่ะ เขาก็มายื่นกล่าวโทษ กับกองปราบว่าคนเนี้ยเป็นคนเขียนแผน ให้กับ ป๊อตพอลจนแบบ ปีเดียวขายได้ 4,000 ล้านเนี่ย ให้ตำรวจดูว่าจะออกหมายเรียกมาไหมเพราะว่าเป็นผู้วางแผน ในการเขียนแผนทั้งหมดอ่ะ คือตอนนี้ก็ลามไปถึงววัชระเมธีพระ แล้วก็ไม่รู้ข่าวปลอมหรือเปล่าวก็ มาปล่อย คำด่า ในโซเชียล ไม่รู้ข่าวจริงและข่าวปลอมนะ แต่เห็นล่อนในว่อนใน TikTok เลย